สวัสดีค่ะ พบกับช่องเทยไทยในฮอลแลนด์อีกแล้วนะคะ ทุกๆคนค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนเด้อจ้า วันนี้พาไปเดินตลาดนัดกันนิดหนึ่งนะคะ ตลาดนัดไม่ใหญ่มากเขาวันนี้แต่ของขายก็ยังว่าของจำเป็นเราก็ไปซื้อผลไม้ ปูปลาของสดของคาวกันนิดนึงค่อยตามโตโต้ไปเรื่อยๆเด้อจ้า ทุกๆคนค่ะ วันนี้ตลาดนัดรุ่งมากนะคะ มีแต่นกพิราบล่ะค่ะ นกพิราบมันแตกมาอยู่เมืองนอกหมดเลยนะคะ มันแตกมาจากสนามหลวงบ่ครับพี่น้องค่ะ ลมแรงมากค่ะ วันนี้อากาศเย็นหน้าเย็นเจี๊ยบเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ ตลาดนัดวันนี้น้อยมากนะคะ ร้านค้าไม่เยอะมากค่ะวันนี้ค่ะ ตั้งแต่โคโรนามารอบสองนี่ร้านค้าน้อยลงเยอะเลยนะคะ
Picture 10 euro. Picture is 10 euro.
5 euro.
Ah, 5 euro. Hello. 5 euro.
ตอนนี้ร้านผลไม้ประจำกันนะคะ มาตลาดอีกแล้วค่ะวันนี้ค่ะ ดูผลไม้กันยาวๆไปเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ดูพ่อค้ากันด้วยค่ะ จ้านี่แหละค่ะการทำงานของเมืองนอกเมืองนานะคะ มะม่วงก็มีค่ะมะม่วงไม่เหมือนมะม่วงอกร่องบ้านเราหรอกค่ะ ตลาดนัดไม่เยอะมากนะคะวันนี้ค่ะ อากาศเย็นมากค่ะเดินทางไปหาหนาวกันแล้วนะคะ นะคะนะคะนะคะ ร้านขายไก่ประจำก็เจ้านี้เลยค่ะ ตู้คอนเทนเนอร์นี้เลยนะคะ แต่เราซื้อเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม้ประจำเมืองนี้นะคะ ตรงนี้แหละค่ะที่เขาเปิด ประจำแทบทุกวันนะฮะ ดอกไม้เมืองหนาวสวยๆค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ดอกกุหลาบก็สวยงามมากค่ะ ดอกไม้ก็สวยงามจริงๆค่ะ ดอกไม้เมืองหนาวจะสวยทั้งนั้นเลยนะคะ สวยงามค่ะ ดอกหญ้าก็มีนะคะ นี่นะคะ วันนี้เงียบหน่อยนึงค่ะตลาดนัดวันนี้ไม่เหมือนวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ถ้าหน้าหนาวมาก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะคนก็ไม่ค่อยออกจากบ้านกันเท่าไหร่นะคะ รถจักรยานไม่เยอะแสดงว่าคนไม่แน่นค่ะในเมืองค่ะ เพราะคนที่นี่สัญจรรอนแรมด้วยจักรยานกันทั้งนั้นเลยนะคะ พวกที่มีลูกเด็กเล็กแดงส่วนมากจักรยานก็จะเป็นแบบนี้นะคะเด็กก็จะนั่งอยู่ด้านในกัน2 คน 3 คนได้เลยค่ะแล้วก็จะปิดลงมานะคะ โอ้ คอกจักรยานอีกแล้วจ้า จักรยานไม่เยอะค่ะวันนี้ตลาดนัด วันธรรมดาวันอังคารค่ะถ้าวันเสาร์ก็เต็มในคอกเลยนะคะจักรยานค่ะ แต่ละวันก็ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรให้ดูกันนะคะเห็นอะไรก็ถ่ายไปเรื่อยๆด้วยจ้าติดตามกันไปเรื่อยๆด้วยค่ะทุกๆคน ต้นไม้ถนนเส้นเข้าเมืองก็เปลี่ยนสีหมดแล้วค่ะ สีแดงกันเลยนะคะ ทางตรงนู้นก็ มุ่งไปเยอรมนีค่ะ นะคะ ทางจักรยานก็ไปตรงนี้เลยค่ะ แถวหน้าบ้านก็โล่งเชียวนะคะ ฟุตบาทคนเดินใหญ่กว่าถนนหนทางอีกเด้อค่ะ โล่งเชียว นี่แหละค่ะหน้าบ้านโตโต้ล่ะค่ะ จ้าสำหรับคลิปตลาดนัดวันนี้ก็คงต้องลาทุกคนไปเพียงเท่านี้เด้อจ้าค่อยติดตามกันคลิปต่อๆไป ว่าโตโต้จะพาไปเที่ยวไปสนุกตรงไหนกินอะไรค่อยว่ากันไปนะคะฝากด้วยเด้อจ้าทุกๆคนค่ะ ให้กำลังใจน้องใหม่ไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณทุกการติดตามกำลังใจดีๆคอมเมนต์ดีๆเด้อค่ะบ๊ายบาย